สวัสดีค่ะ ดิฉันทันตแพทย์หญิงปริยชยาก่อเกียรติสิริกุล หรือหมอเตย ทันตแพทย์เฉพาะทางสาขาทันตกรรมจัดฟัน สำหรับในกรณีที่มีเนื้อเยื่อยึดตรงกึ่งกลางฟัน ยาวลงมาที่ทำให้เกิดปัญหาเหงือกร่นตรงบริเวณนั้น ฟันบิดตรงบริเวณนั้น หรือฟันห่างตรงบริเวณนั้นได้ จากการที่ตัว Frenum หรือเนื้อเยื่อยึดเหงือกเนี่ยเขามีการที่ยึดสูงลงมามากๆ ดังนั้นแล้วเนี่ยตัว Frenum เองเนี่ยเขาจะมีการขยับตัวตลอดเวลาทั้งกิน พูด กลืน หายใจ ดังนั้นถ้าสมมติว่าเราเนี่ยตัดออกก็จะเป็นการกำจัดปัจจัยที่จะทำให้เกิดความผิดปกติดังกล่าวข้างต้นได้ค่ะ